ใบ้คำทำท่า เลยครับมาเลยประจำที่เลยใครเป็นคนใบ้ใครเป็นคนทายนะครับเราจะถูกล้มแชมป์ทันที นั่นแปลว่าต้องตอบให้ได้นะครับข้อนี้นะครับตอบไม่ได้นี่กลับบ้านเลยนะครับ
โอเคไหมครับ เริ่ม
พร้อมไหมครับ พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้ว30 วินาทีจับเวลา
เวลาเราหิวน้ำผลไม้อะไรต้องกินผลไม้อะไร
ส้ม
ไม่ใช่
มะนาว แตงโม
มีข้อแตงโมครับ
ไอ้นักร้องอีสาน เอาครู นามสกุลช้างสารที่สอนคอมเราชื่ออะไร
พิญญาพัฒน์
ไม่ใช่ช้างสารนามสกุลนะ
พิญญาพัฒน์
5 4 3 2 ตอนป.4 เราเรียนกับเขาหมดเวลาครับ
หมดเวลานะครับไม่ได้นะครับคำตอบก็คือแตงโมจินตหรานะครับคุณครูจินตหราช้างสารคงกำลังดูอยู่นะครับ